สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเดี๋ยวสิพาไปขโมยเอ่อแบล็คเบอร์รี่ของเพื่อนบ้านพ่อใหญ่นี่แล้วมีบักแอปเปิลเป็นสวนเราก็บ่กินหมากอันนี้เราปลูกไว้หรือว่ามันขึ้นเองก็บ่จักอยู่ในหัวเราพี่น้องเราก็บ่กินดอกคิดว่านะมาลักเลยลักของเพื่อนบ้านพ่อแม่พี่น้องมาลูกมามานี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า
อ๋อคือหน่วยใหญ่แท้
ดูสิหน่วยใหญ่เนาะลูกนะมาถ่ายให้แม่นะถ่ายขอรูปหน่อยโอเคไหมมามาแบบนี้เอากล้องมาใกล้ๆลูกมาเด้อพี่น้องมาเบิ่งนี่สิเก็บไปไว้เฮ็ดสมูทตี้ให้แฟนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเก็บไปไว้เฮ็ดสมูทตี้ก็ได้เฮ็ดอันแยมก็ได้เด้อจ้ะเด้อนี่งามบ่งามเนาะ
ทำอยู่
อืมนี่แล้วปลูกแล้วบ่กินนะพ่อใหญ่แอปเปิลนะพ่อใหญ่เกียรตินะนี่มันเป็นสวนของเพิ่นนี่ลูกมันอยู่ริมสวนแกพอดีแต่ไม่เคยเห็นแกมาเก็บหรอกแล้วบ่เก็บอยู่แล้วล่ะแอปเปิลแล้วหล่นถิ่มเต็มอยู่พี่น้องแล้วเป็นชายโสดเด้อพี่น้องเด้อเป็นหนุ่มโสดผู้บ่าวเฒ่าบอกง่ายๆผู้บ่าวเฒ่าอันเมียเมียตายป่าเขาเอิ้นพ่อห่างบ่หรือพ่อหมายเอ่อ
เรามีลูกที่เอิ้นบ่หา
อืมเอิ้นได้เพราะว่าถ้าเมียเมียตายนี่จ๋าเขาเอิ้นพ่อห่างเด้อแม่ฮะพ่อห่าง
เพิ่งเด้อเพิ่ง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 ตรงใหญ่เลย
อืม โอ้ยหนามเด้อพี่น้องบักแบล็คเบอร์รี่พันธุ์นี้มีหนามเด้อ
พี่ใหญ่เลย
มันมีทั้งพันธุ์ไร้หนามนะลูกเนาะ
นี่คือดอกกุหลาบนั่นล่ะ
เออพันธุ์แบบมีหนามเนี่ยอันนี้แม่ถ่ายให้แฟนคลับชมไปแล้วรอบหนึ่งก่อนที่จะไปเที่ยวนี่เห็นบ่พี่น้องกลับมาจากเที่ยวก็ได้มาเก็บเห็นบ่
นี่ลองเด้อนั่น
อืมระวังไอ้ตำแหน่สิตอดเฮานี่ล่ะอืมให้เพิ่นเห็นหน่วยนะเด้อลูกเด้อเอาฟินๆเด้อให้เพิ่นเห็นตอนเก็บน่ะเออหน่วยนี่เละดีครับพุ่นน่ะข้างหลังทางเล่าพุ่นเยอะแยะ
สิเข้าไปไหนนี่
บ่เข้าไปดอกเก็บฝั่งนี้ก็พอแล้วล่ะฝั่งนั้นเอาไว้เพิ่นกินให้เจ้าของเพิ่นกินซะเฮามาลักเอาแค่นี้ล่ะเฮามาลักเอาแบบที่มันเก็บง่ายๆดูดูแพลนให้เขาดูหน่อยโอ้ยเอานี่นี่เอาเอารูปสวยๆหน่อยถ่ายรูปกดถ่ายรูปให้ด้วยครับเอองามเนาะสวยไหมเออนั่นแหละนั่นแหละครับเออสุดยอดเลยมือกล่องก่อนนี่อืมพูนน่ะแหว่งเก็บบ่เบิดเห็นบ่ลูกแม่บ่เห็นเก็บมาลูกเก็บมาเออฟาดเรียบเลยเฮาสองแม่ลูกเห็นมาดามเงียบๆมันสิฟาดเรียบกันเด้อพี่น้องจ๋าเออนั่นเห็นบ่ <laughs> สมกับที่มาลักของเพิ่นอยู่น้ำต่ำซ้ำเก็บเลยเก็บเลยหนาวบ่ลูก
มันหล่นอยู่เห็นบ่น่ะมันมันสุกแล้วเว้ย
หล่นบ่มีคนมาเก็บยังวะ
มันงอม
ง่อมเพิ่นก็หล่นเองตามธรรมชาติเพิ่น
แต่หน่วยใหญ่เนาะ
ใหญ่ๆพันธุ์นี่พันธุ์ใหญ่แต่ว่าสมไปแต่ไหน
มันป่า
บ่ บ่ได้ซิมของป้านั่นล่ะลูกแต่ว่าไอ้บ่บ่พันธุ์นี่อันพันธุ์เขาซื้อมาปลูกนี่ล่ะ
โอ้ยเบิ่งแต่เทิงเทิง
คิดว่าเราซื้อมาปลูกอุ้ยงามเนาะแพนไปแพนไปเดี๋ยวแม่ไปเก็บให้เพิ่นเบิ่ง
ต้นมันก็สิเป็นพุ่มๆเด้อ
แม่นมันก็เขาเอิ้นหมักหยังหมักเล็บแมวเนาะเอิ้นหมักเล็บแมวฝรั่งซะ
อย่าหาเว้าจั่งซั้น
เป็นหยัง
มันบ่ดี
เป็นหยังเฮาตั้งชื่อแล้วก็เก็บกินเนาะ
บ่
เฮาเป็นธรรมชาติเนี่ยเอาแผ่นมาลูกแผ่นมาเก็บซอยกันเออเก็บ
นี่เด้อ
เก็บมาเลยลูกครับเออ งามเนาะ จำได้บ่แม่พาหนูไปเก็บกันเนาะ
หมู่มันแต่แต่เขาไถไปแล้ว
เขาเขาไม่ให้เก็บแล้วเขา จะทำบ้านแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดบ้าน เอ้อแป๊บนึงเต็มหม้อเลย
เด้อแป๊บเดียว
แมงแคง
เออเฮ็ดแยมก็ได้เด้อนี่พี่น้องทำแยมก็อร่อย
แมงแคงมีแมงแคงด้วยนะแมงแคงจิก
ทำแยมแต่ว่าต้องเปลืองน้ำตาลเยอะแต่ว่าอันแบบเนี้ยเนี่ยเอาล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ฟรีซไว้เฮ็ดสมูทตี้อร่อย เอาไว้ใส่หน้าเค้กก็ได้
นี่
สิได้เก็บอีกหลายสุดอยู่ดอก ใส่ทางนี้ลูกมา
โอเค
โอ้ บ้านเดี๋ยวเบิร์ดได้ผลอีก ต้นหนึ่ง ดีกว่าปล่อยให้มันเน่าหล่นถิ่ม
ต้นไหนอ่ะ
ฮะนั่นไง อีกต้นหนึ่งหน้าบ้าน เพื่อนบ้านใหม่ ฝรั่งอยู่นี่ก็เพื่อนบ้านแถบนี้เขาก็บ่มาเก็บกินดอก
อ้าวแม่คือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดวิดีโอจั่งซี้หน้าตั้ง
เอาก็ของเอ่อ
เรียว
เพจเพจ
ฮะ
ไม่ใช่ของเอ่อ อยู่ไม่ใช่ช่องแดงลูกช่องช่องขาวโอเคไปไปต้นนู้นกันมาตามมาพี่น้องดูเก็บแป๊บเดียว
ไป ไป
เพื่อนบ้าน อยู่บ้านเบิดนั่นละแต่ว่าบ่มีผู้ใดเก็บกินเนี่ยดูดิดกมากเลยบอลเอารูปสวยๆให้หัวหน่อย
นั่นละ
ฝนก็ตกซอยกันเก็บบักละเก็บมาเก็บมาเออ เก็บเอาตัวหน่อยดำๆหน่อยแดงๆกับจงไว้ก่อนเดี๋ยวเฮามาเก็บอีกนะ
โอ้
หลายเนาะ
อืม
เยอะมากเยอะมาก ใส่ลูกละ เราโสดก็จริงพี่น้องแต่ว่ากับบ่ฮู้ว่าเราอยากมีแฟนบ่เด้อบ่แม่นว่าบอกว่าหนุ่มโสด <laughs> ก็สิอยากมีอยู่นั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่กล้าถามเพิ่นเนาะ
โอ้ยเราอยู่กับหมาเราก็ดีแล้ว
เมีย เมียเราเสียไปหลายปีแล้ว เมียตายหนีป่า
หมาเราก็มี
แล้วแต่เรามีหมาตัวใหญ่เราหมาใหญ่มาเลี้ยง ซิมให้เพิ่นเบิ่งไงสมหวาน สมฮักปติ มาทางนี้ลูกมาทางนี้
อืม
แซ่บบ่โอ้ยระวังผึ่งเด้อครับเด้อ
ตำกับพริกเกลือนี่อร่อยเลย
อืมเอาไปกินทำไมเก็บไปกินเดี๋ยวละสมๆนะ มาแพนมาเพิ่นสิเบิ่งเก็บ
ใช่มุงได้เลยเนี่ย
แพนมาลูกแพนมาดีๆพูดน่ะบักลาเยี่ยมถึงบ่เอาแม่ สี่หาหน่วยนั่นน่ะเอามาเห็นเนี่ย
ไอ้เด้อ
มันหน่วยใหญ่ทั้งอยู่สูงทั้งหน่วยใหญ่ มันจำหนูบ่มีผู้ใดเอาหมามาเหี่ยวใส่ดอกซอยซอยเฮาบ่ค่อยมีหมาเข้ามาบ่
บ่เหลือ
เทเวศ
มีแต่แมวอ่ะ
แมวเหี่ยวบ่ถึงดอกเอ้ย โอ้ยงามค่ะพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อ
งามค่ะ แป๊บเดียวจะเต็มแล้วเห็นไหมพี่น้อง
นี่ไหม ลูกนี้เละไปหน่อยเลย
เละเอามาโหลดเอามาโหลดเอาคือบ่อยเพิ่นเบิ่งน้ำแน่บักล่ะเก็บ พูดน่ะเอื้อมให้หน่อย เก็บมาเก็บมา พ่อแล้วล่ะ เก็บมาต้นนั้นแล้วก็พ่อแล้วลูกเอาไว้ให้ อันเพื่อเพื่อนบ้านผู้อื่นเพิ่นเก็บนำ
โอ้ย
โอเคบ่ มาพ่อแล้วล่ะ
พอแล้ว
นี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า ดูสิคะพ่อแม่พี่น้องไปละจ้ะพามาเก็บพามาลักแบล็คเบอร์รี่ของเพื่อนบ้านจ้าไปแล้วจ้ะ